ให้เจ้าเอาความรู้หากินในทางชอบ ความรู้มีอยู่แล้ว กินได้ซั่วขี้วัง สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อพี่น้องสุขุสุขคนครับ มาพ้อกับผมอีกคือเก่าจ่ารันพากินแซ๊บ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวสวย ได้อันนี้พี่น้อง เอา โอ้ย ซ้อนหาย ตำบักหุ่งเหิมนี่พี่น้องนี่ โอ้ย ตำบักหุ่งเหิมใส่ปูดองคือเก่า ผักกับผักแกล้มได้ ผักบุ้ง ผักกรอบ บักแตง บักเขือ หมูกรอบพี่น้อง กับนี่ได้นี่มาสองไม้ ตูดไก่ มาพี่น้องมา มาแซ๊บๆ ข้าวสวยนำจ่ารัน โอ้ เบิ่งกันนะ เป็นแนวใด รสชาติดีคือเก่าพี่น้อง เผ็ดนัวปลาแดก หอมปูดอง อืม เอา ว่าสิกินข้าวหรือว่าใส่ข้าว <laughs> อืม มาเลยพี่น้อง ทางไกลทางไกล บ่ว่าสิเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศ เอฟ ซี ทางไต้หวันนะพี่น้องเด้อ อยู่ในบ้านคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ว่าสิลงกิน ลงไปกินอยู่ท่ง โอ้ย ไปแดดคักแดดเนี่ย หุ้มต้นเจ้าของนี่พี่น้องเนี่ย ย่างตูดไก่ หอม หอมดี <coughs> ตูดไก่เขาเจ้า เฮ็ดขายอยู่ข้างเฮียนพี่น้องของน้องชาย หมักเอง หอมหินคือเก่าปูดอง ใส่มะเขือนี่พี่น้อง มะเขือเทศหน่อยอะ เข้าท่าเข้าท่าพี่น้อง <coughs> ลองจัดเบิ่งเด้อนี่ บักหุ่งเหิม กรอบขนาด บักแตงน้อยๆ <coughs> เขารอแค่แหลไปแล้วมั้ง ปลูกเองปลอดสารพิษ หวานดีครับ หวาน ตุยกันนะ คุยกันนะ เป็นได อืม อืม เกลือ อ่อนดีสุด มะเขือทองแม่ปลูก ข้างสวน มาได้ไปน้องผู้ว่าให้กินข้าวสวย <coughs> มาใส่ตำบักหุ่งเหิม กับจารัน ตำบักหุ่งกัน กินยำได้แซ่บนั่นพี่น้อง ตำบักหุ่ง โอ้คุยเลยพี่น้องเนี่ย น้ำสดมันนี่คุยอะ อืมอืมอืม <coughs> ตำบักหุ่งก็สิกินนี่แมงวันก็ได้ อืม ผักอันนี้กรอบดีครับพี่น้อง ผมซึม <coughs> กินสุดท้ายแฟนสวย อืม อืม เรียบร้อยแล้วพี่น้องมื้อนี้สำหรับเมนูข้าวสวยตำบักหุ่งเหิมใส่กับ ย่างดากไก่ใส่กับแคบหมูกับผัก ครับผักแก้มน้ำ ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อพี่น้องสู่สุคนซอยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับจ่ารันพากินแซ๊บนะครับเด้อ จ่ารันพากินแซ๊บก็ขอให้พรให้แฟนคลับ เอฟ ซี พ่อพี่น้องสู่สุคนมีความสุขความเจริญมีร่างกายที่แข็งแรงเจริญในที่การงาน ที่เห็นเงินเงินเงินเลยน้องที่เดินท้องไหลท้องไหลมานอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนมือไปในแก้วนี่โสดโทษให้มาพาในพี่น้องเด้อสาธุ สำหรับเมนูข้าวสวยมื้อนี้ฝากพี่ต้อนน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนพบกันใหม่คลิปหน้ามื้อนี้จ่ารันพากินแซ๊บขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ